สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊ก ลำปางครับ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ซุ่มทำงานอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูงานอะไรนะครับผม สนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม
เออนั่งเดี๋ยว
ก็ งานที่เห็นตรงหน้านี้ก็เป็น โต๊ะเครื่องแป้งนะครับผมซึ่งเป็นโต๊ะเครื่องแป้งยึดติดกับผนังเป็นงาน MDF นะครับพ่นสีซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับในการทำงานก็คลิปเลยค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้ส่งตัวอย่างมาให้ดูก่อนเพื่อนนะครับที่ทำตามนะครับก็สามารถทำได้นะครับไม่ยากนะครับ ก็ผมพยายามจะใช้เครื่องมือที่มันอ่า standard ที่สุดนะครับ นะเอามือลูบไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนสะดุดมือก็ ก็ขัดเลยนะครับแต่ไม่ต้องถึงกับลิ้นเลียนะ ถ้า ต้องการให้เจ๋งจริงก็เอาลิ้นเลียถ้าสะดุดลิ้นก็ ขัดต่อครับ โอเคครับย้อยมาประมาณนี้นะครับ ไม่ขาดสาย ตัวนี้เรารอบแรกนะครับของการรองพื้นครับก็จะ พ่นให้ทั่วนะครับโดยที่ไม่ไม่ไม่ต้องพ่นหนามากนะครับเพราะว่าเป็นรอบแรกนะครับเราจะสาดให้ทั่วชิ้นงานนะครับ อะไรอ่ะ
เนี่ยสีอะ
เฮ้ยสั่งมา
สั่งมาเลยอะ
สั่งมาจาก โรงงานเลย
แล้วร้านนนท์มีปะ
มีของนี้แล้วมันมันดูแลสุขภาพรัก
เออ
เอ่อเป็นสีที่
อืม
เป็นมิตรต่อสุขภาพไง นะ ต่อเด็กทารกนะเป็น เป็นสีรองพื้นเฉยๆนะครับที่เราพ่นไว้นะครับอ่านะครับ สำหรับสีรองพื้นตัวนี้นะครับเราใช้เป็นสูตรน้ำนะครับของวาเล็กนะครับสูตรน้ำหมายถึงว่าผสมน้ำนะครับไม่ต้องใช้ทินเนอร์ไม่ต้องใช้ สีน้ำมันนะครับสีพ่นอุตสาหกรรมนะครับผม ก็ อาจจะค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับสุขภาพนะครับผมอันนี้อันนี้ดีมากๆเลยผมบอกเลยว่าดีมากๆเลยครับ ค่อนข้างกลิ่นเนี่ยค่อนข้างสบายนะครับเด็กทารกนะครับโอเคเลยครับผมสีตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับทำงานง่ายขัดง่ายนะครับ แล้วก็ประหยัดกระดาษทรายนะครับประหยัดทินอ่า ไม่ใช่ประหยัดทินเนอร์ก็คือตัดทินเนอร์ทิ้งไปได้เลยเรามาผสมน้ำนะครับ นะครับผมอ่าตัวนู้นเป็นตัวลิ้นชักนะครับ นี่นะครับ อ่าตัวนี้เป็น หน้าบานลิ้นชักนะครับ นี่ต้องบอกนะครับว่านี่แค่สีรองพื้นนะครับ รองพื้นนะครับผมพ่นไปสามรอบนะครับ ยังไม่ได้ลงสีจริงนะครับ เทียบ ความอ่าความแข็งความเงาความความเรียบเนียนนั้นเหมือนสีจริงเลยครับผมค่อนข้างดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวถ้าลงสีจริงไปนะครับรับรองสวยงามนะครับผม
แยะเลยเหรอ
สำหรับขั้นตอนและวิธีการทำนะครับหรือว่าตัวสีนะครับผม
มันหล่นปูน
เดี๋ยวรอดูคลิปเต็มได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรายังทำงานไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่มีเวลาที่จะตัดต่อนะครับก็คิดว่าคลิปนี้จะออกมาก็ ต้อง
แต่ว่า
อ่าจบจบงานก็คือไปติดตั้งให้ลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับตัวคลิปถึงจะออกมานะครับผมยังไงนะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กด อ่ากระดิ่งนะครับทั้งเพจแล้วก็ YouTube ติดตามไว้ก่อนนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อ่า เป็นตัวอย่างส่งมาก่อนนะครับผมกลัวจะเงียบเหงาหายไปหลายวันนะครับผม สวัสดีครับ